สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับฤกษ์หนึ่งที่ได้ยินชื่อแล้ว กระเป๋าสตางค์เหมือนจะสั่นเบาๆ นั่นก็คือมหัทธโนฤกษ์ คำว่ามหัทธโน แปลตรงตัวว่าผู้มั่งคั่ง ผู้ร่ำรวย ผู้มีทรัพย์มาก หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือฤกษ์เศรษฐีฤกษ์เงินงอกฤกษ์ทรัพย์สินเพิ่ม แต่ขอเน้นนะคะฤกษ์นี้ไม่ได้หมายถึงรวยเร็วแบบถูกหวย3งวดติด แต่เป็นความรวยแบบมั่นคง ค่อยเป็นค่อยไป แต่ยืนยาว ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ผู้ที่ทำกิจกรรม หรือเริ่มต้นสิ่งสำคัญในมหัทธโนฤกษ์มักจะมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนคิดเรื่องเงินเก่งมาก ไม่ใช้เงินตามอารมณ์ ก่อนจ่ายแต่ละครั้ง คิดเหมือนจะซื้อบริษัท หลายตำราบอกว่า คนมหัทธโนฤกษ์อาจดูเป็นคนตระหนี่ทีเหนียว แต่จริงๆ ไม่ใช่ขี้งกนะคะ เรียกว่ารู้คุณค่าของเงินมากกว่า เพราะเขาจะลงทุนก็ต่อเมื่อต้องได้กำไร คุ้มค่า หรืออย่างน้อยไม่ขาดทุน นี่แหละค่ะ นิสัยของเศรษฐีตัวจริง มหัทธโนฤกษ์เป็นฤกษ์ที่เด่นมากเรื่อง การสะสมทรัพย์ การต่อยอดเงิน ความมั่นคงทางการเงิน ผู้ที่เริ่มต้นกิจการในฤกษ์นี้ มักจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินง่าย ๆ อาจไม่ได้รวยหวือหวา แต่ฐานะมั่นคง มีเงินหมุน มีเงินเก็บ เรียกง่าย ๆว่า รวยแบบนอนหลับสบาย งานมงคลที่เหมาะกับมหัทธโนฤกษ์ มหัทธโนฤกษ์ถือเป็นฤกษ์มงคลชั้นดี เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งสำคัญแทบทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สิน เช่น เปิดกิจการ เปิดร้าน เปิดบริษัท ขึ้นบ้านใหม่ ปลูกสร้างอาคาร ธุรกิจการเงิน การค้า การลงทุน อุตสาหกรรม การแต่งงาน คู่สร้างคู่สม ฐานะไม่รั่ว ลาสิกขาบท เพื่อเริ่มชีวิตใหม่อย่างมั่นคง สะเดาะเคราะห์ เพื่อเปลี่ยนพลังชีวิตด้านการเงิน เพราะเชื่อกันว่าฤกษ์นี้จะดึงดูดเงินทอง โชคลาภ และความเจริญก้าวหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อของแล้วคิดอยู่นาน กดใส่ตะกร้าแล้ว ยังไม่จ่าย ดูราคา 3 แอปก่อนกดซื้อ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณมีแววเป็นสายมหัทธโนฤกษ์โดยไม่รู้ตัว สรุป มหัทธโนฤกษ์คือฤกษ์แห่งความมั่งคั่ง ความรอบคอบ และความร่ำรวยที่ยั่งยืน ใครที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจ หรืออยากตั้งหลักชีวิตให้การเงินมั่นคง ฤกษ์นี้ถือว่าดีมาก ดีจริง ดีแบบเศรษฐีใช้ หากชอบคลิปแนวโหราศาสตร์ไทย แบบเข้าใจง่าย มีสาระและมีรอยยิ้ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ